สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกับเฟยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เช่นเดิมเลยว่าเฟยมีทีเด็ดฟุตบอลคัดเอามาฝากให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้มีโปรแกรม เอมิเรตส์คัพนะครับ รวมไปถึงเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษด้วยนะฮะที่ตอนนี้ก็กลับมาฟาดแข้งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังบทวิเคราะห์จากอาเฟยครับอาเฟยขอบคุณไปกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวด้วย ดูบอลสดดูบอลฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้น คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มรับทีเด็ดเพิ่มเติมก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เอาล่ะคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่เอมิเรตส์คัพกันก่อนเลยนะครับคู่ระหว่างอาร์เซนอลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเดอะแอตเลติกบิลเบานะครับแล้วก็วันนี้อาร์เซนอลนั้นต่อในราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับหรือว่าราคาหนึ่งลูกนะครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนี่จะเป็นครั้งแรกที่จะเจอกันเลยนะครับฟอร์มห้านัดก่อนเจอกันครับอาร์เซนอลครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้สามนัดครับแล้วก็แพ้มาสองนัดก็คือสองนัดล่าสุดเลยนะครับล่าสุดของพวกเขานะครับเพิ่งแพ้กับเบียร์เรลไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองครับส่วนด้านของฝั่งผู้มาเยือนอย่างแอตเลติกบิลเบานะครับห้าเกมหลังสุดของพวกเขาฟอร์มไม่ดีเลยนะครับแพ้มาแล้วห้าเกมติดต่อกันแล้วด้วยนะครับแต่ว่าทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงแค่นัดกระชับมิตรหมดเลยนะครับเหมือนกับอาร์เซนอลนะวันนี้เองนะครับก็มาเจอกันในต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเอมิเรตส์ครับแต่ก็ถือว่าเป็นนัดกระชับมิตรเหมือนกันนะครับคู่นี้เอาตามตรงนะครับให้เลือกสักทีมหนึ่งคู่นี้นะครับถึงแม้ว่าบิลเบาอาจจะเป็นถึงทีมที่ยอดเยี่ยมแต่การมาเจอกับอาร์เซนอลก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับเกมวันนี้ครับอาร์เซนอลที่ต่อในราคาลูกควบลูกครึ่งหรือราคาหนึ่งลูกเอาไว้ว่าวันนี้ให้เป็นต่ออาร์เซนอลยังไงซะโอกาสที่จะเข้าวินนั้นมีสูงมากๆเลยนะครับสกอร์วันนี้ครับให้อาร์เซนอลชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับเราไปดูเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันต่อนะครับคู่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันเปิดว่ารับการมาเยือนของเร็กแฮมนะครับผมก็เซาท์แฮมป์ตันนี่เป็นทีมที่ตกมาจากพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนด้านของเร็กแฮมเป็นหนึ่งทีมที่ขึ้นจาก ดี สอง นะครับขึ้นมาอยู่อ่าเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงเลยที่ผ่านมานะครับแต่พวกเขานั้นเข้ามาสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพได้นะครับเอ่อคู่นี้นะครับผมเป็นด้านของเซาท์แฮมป์ตันที่ต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับผมคู่นี้ head to head นะครับก็การเจอกันเอาตามตรงไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกที่จะเจอกันเลยนะครับฟอร์มห้านัดก่อนเจอกันครับทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับห้าเกมหลังสุดของพวกเขามีชนะไปเกมเดียวเท่านั้นครับแล้วก็เสมอไปถึงสามเกมเลยนะครับแพ้ไปเกมนึงครับล่าสุดของพวกเขาก็เสมอไบรตันไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับส่วนด้านของฝั่งผู้มาเยือนอย่างเร็กแฮมนะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะไปแล้วสามนัดครับแล้วก็แพ้มาสองเกมติดก็คือสองนัดล่าสุดเลยนะครับล่าสุดของพวกเขานะครับก็เพิ่งแพ้กับคู่แข่งไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่กันนั่นเองในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นเพียงแค่นัดกระชับมิตรหมดเลยนะครับเหมือนกับทีมทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมที่ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่านัดกระชับมิตรมากๆเลยนะครับเกมวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าเป็นคู่ที่ดูเซาท์แฮมป์ตันนั้นต่อค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับด้วยความมั่นใจของพวกเขาแหละฉะนั้นนะฮะคิดว่าเกมวันนี้ครับเล่นในบ้านใครบ้านมันนะเอาเฟยให้ต่อเซาท์แฮมป์ตันไปแล้วกันน่าจะมีดีกว่าทางด้านของเร็กแฮมอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้นะครับให้ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเอาชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเราไปดูคู่ของโคเวนทรีนะฮะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฮอลซิตี้ครับวันนี้โคเวนทรีนั้นต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับ head to head ของคู่นี้สามนัดล่าสุดที่เจอกันค่อนข้างที่จะสูสีเลยนะครับเพราะว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับล่าสุดของคู่นี้จบเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับฟอร์มห้านัดก่อนเจอกันของคู่นี้ทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านอย่างโคเวนทรีครับห้าเกมหลังสุดของพวกเขามีแพ้ไปเกมหนึ่งครับชนะไปสองเกมแล้วก็เสมอไปสองเกมครับล่าสุดของพวกเขานะครับก็เสมอซังพาวลีไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะฮะส่วนด้านของฮอลซิตี้นะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆเลยนะครับช่วงของ pre-season นี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับมีเสมอไปเกมหนึ่งแล้วก็ชนะไปถึงสี่เกมติดเลยนะครับวันนี้เจอกันครับเล่นในบ้านของโคเวนทรีนะครับโดยที่วันนี้เป็นในด้านของโคเวนทรีที่ต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับคู่นี้เอาตามตรงนะครับ head to head ของคู่นี้ไม่ต่างกันเลยนะครับฟอร์มการเล่นเป็นในด้านของฮอลซิตี้ที่ดีกว่าชัดเจนเลยนะครับแต่กันนั่นเองวันนี้นะครับเริ่มเปิดฤดูกาลเอาจริงแล้วนะครับปอเฟอร์คิดว่าเกมวันนี้โคเวนทรีเองก็ไม่น่าจะยอมฮอลซิตี้ครับคิดว่าวันนี้ได้เล่นในบ้านอีกด้วยสกอร์ที่คาดในวันนี้นะครับให้โคเวนทรีเอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ต่อทางด้านของโคเวนทรีไปได้เลยในราคาครึ่งควบโลกสำหรับคู่นี้ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งสามคู่ครับที่เฟยนั้นคัดเอามาวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันในวันนี้นะครับก็สามคู่ในวันนี้มาจากอิมิเรตครับนะครับแล้วก็มีศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษที่กลับมาฟาดแข้งกันเรียบร้อยนะฮะสามคู่ในวันนี้คิดว่าน่าจะทำกำไรกับเราได้นะครับวันนี้หากคุณผู้ชมท่านไหนที่จะตามมาเฟยมาเดี๋ยวเฟยแจกทีเด็ดสเต็ปสามครับรวมไปถึงตัวเต็งสองตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไปเลยละกันนะครับสเต็ปสามในวันนี้นะครับปอเฟยให้ต่ออาร์เซนอลไปได้เลยในราคาลูกควบครึ่งนะครับผมแล้วก็วันนี้เอาเฟยให้ต่อเซาแธมป์ตันไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูกครับต่อทางด้านของโคเวนทรีไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูกเหมือนกันครับนี่เป็นทีเด็ดสเต็ปสามครับส่วนตัวเต็งวันนี้สองตัวเน้นๆนะครับมองไปที่อาร์เซนอลนะครับยังไงก็ต่อไปได้เลยนะฮะวันนี้เล่นในบ้านอีกด้วยนะครับแล้วก็วันนี้อีกคู่หนึ่งเอาเฟยให้อยู่ทางด้านของเซาแธมป์ตันไปได้เลยนะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดจากเฟยประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีความเห็นต่างคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเอาเฟยเข้าไปอ่านแล้วกันนะฮะก่อนจากไปครับขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ